นะครับเราก็ได้เดินดูบรรยากาศนะครับ ของปราสาทวัดสระกำแพงน้อยครับเพื่อนๆ สถานที่โดยรอบนะครับ เขาก็จะมีป้ายบอก เนี่ยครับตรงนี้ก็จะมี ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ วัดสระกำแพงน้อยนะครับเนี่ยครับ คนโบราณเวลาเขาทำอะไรเขาก็จะมี ขุดบ่อน้ำนะครับ เพื่อว่าเอาน้ำนี่มาบริโภคนะครับ อันนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อนๆ เขาก็จะทำเป็นขั้นๆลงไปนะครับ น่าจะลึกอยู่นะครับ เพื่อนๆให้ดูกันนะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดสระกำแพงน้อย โอ้ สุดยอดเลยครับ วันนี้ ได้มา พาเพื่อนๆมาชมนะครับ วัดสระกำแพงน้อยนะครับ สถานที่โดยรอบก็ร่มรื่นดีนะครับ มันแดดไป <laughs> มันแดดนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือบริเวณบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ วัดสระกำแพงน้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูซิว่า เขาเขียนอะไรไว้บ้าง เขาเขียนอะไรไว้ เขาบอกว่า ปราสาทสระกำแพงน้อยนะครับ ที่ตั้งอยู่ กลางตำบลขยุงนะครับอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ๋อ อ๋อเป็นเหมือนลักษณะ สุขศาลานะครับ สุขศาลาก็คือแบบเป็นเหมือนโรงพยาบาลนั่นแหละครับ เป็นเหมือนโรงพยาบาลนั่นแหละครับ เนี่ยแหละครับ ปราสาทวัดสระกำแพงน้อย ใครไม่เคยมาก็มานะครับ ที่ศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่อำเภอ อุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับ ได้พาเพื่อนๆไปหลายที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เขื่อนราศีสไลยนะครับ แล้วก็วัดสระกำแพงน้อย แล้วก็ยังพาเพื่อนๆไปเที่ยวทุ่งนา ไปหลาย ๆ ที่เลยนะครับ ปีนี้ก็รู้สึก ประทับใจนะครับ ตั้งแต่ที่เรามาทำ ช่องเรียวหรือมาทำ Facebook มาทำ เป็น creator เนี่ยแหละครับ เราได้ทำอะไรเยอะแยะมากเลยนะครับ ต้องขอบคุณ Facebook นะครับ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้สร้างสรรค์งานที่ เมื่อก่อนเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมาทำแบบนี้นะครับ แต่พอเรา ผันตัวเองมาเป็น creator เนี่ยทำให้เรา มีพลังที่จะต้องทำเรื่องพวกนี้นะครับ เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหน เราก็อดไม่ได้ที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของแต่ละสถานที่นะครับ มันมีความ มีมนต์เสน่ห์ของแต่ละที่นะครับ แต่ละสถานที่นะครับ ให้เพื่อนๆด้วยกันได้ดู แล้วก็ให้คนที่เขาสนใจได้ดูกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ Facebook ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลย แล้วก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณจริงๆเลยนะครับ ที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ สัญญาว่าจะพัฒนาการทำคลิปให้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ